โรงพยาบาลก็นำส่งสู่การดูแลรักษาแล้วก็ปรับพฤติกรรมในระยะถัดไป
อะฮะ ค่ะ
อยากทราบว่าความร่วมมือระหว่างสวทชแล้วก็ นาโนเทคแล้วก็เอ่อภาคีต่างๆอะค่ะอยากให้กล่าวเสริมอะค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นปีนี้เป็นปีของการขยายผลนะคะแต่ว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสวทชโดยนาโนเทคก็นำร่องนะคะทำงานร่วมกับโครงการ ซี เค ดี เน็ต ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะทำงานร่วมกับสภาเภสัชกรรมแล้วก็ ในส่วนของสสจนะคะก็ทำงานร่วมกัน ขอขออภัยค่ะสปสชเขตเจ็ดนะคะนำร่องมาสองปีแล้วในขยายผลในบางพื้นที่นะคะปีนี้ก็ต้องบอกว่าร่วมกับทางอบจแล้วก็สสจนะคะก็นำร่องเต็มพื้นที่ในจังหวัดขอนแก่นในปีสองห้าหกแปดนะคะให้ครบยี่สิบหกอำเภอ
ใครมีคำถามเพิ่มเติม
ครับก็สำหรับ สถานการณ์ภาพรวมในจังหวัดขอนแก่นณปัจจุบันตอนนี้นะครับก็มีผู้ป่วยสะสม